สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพบกับรายการของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่ว่าไปนะครับ รอบที่แล้วนะครับ ผมแบบ fail นะครับ รอบที่แล้ว Cursed Village ของผม fail นะครับ คือผมไปปิดเสียงนะครับ ขาดอรรถรสเลยนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มต่อกันครับ รอบที่แล้วนะครับ เราเล่น Easy ไปแล้วใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาเล่น Normal นะครับ Normal ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะครับ ใส่เข้าไปครับ คือมันก็เสียวอยู่นะฮะ อย่างนี้ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ตุ้ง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 นะครับ ใส่เข้าไปครับ อุ้ย ใส่เข้าไป อึบ อึบ เออ อึบ ผมใส่มั่วเลยเนี่ยอ่ะนะครับ เราจะไปพบค่ำกันแล้วครับ นะครับ ไนท์แมร์นะครับ นะครับ มีคนตายครับ เลขสองตายนะครับ นะครับ ถามก่อนว่ามันเป็นเกมใช้ความคิดยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ นะครับอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เราใส่เข้าไปอย่างนี้ใช่ไหม ถ้างั้นก็แปลว่าประมาณตัวนี้ อ้าว เผลอเผาคนไปซะอย่างนั้นนะครับ แย่แล้วดิ แย่แล้วสิ แย่แล้วสิ นะครับ แย่แล้ว เดี๋ยวก่อน หลอนเกินนะครับ เดี๋ยวปิดก่อน ปิดก่อน เออ นะฮะ หลอนเกินนะฮะ โอเค ปิดไปเลยครับ ใส่เข้าไปครับ ตามเคยครับ ปัญหาคือผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ชีวิตผมเหลือแค่เพียง เอ่อ เพียงสองเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังฆ่าผีไม่ได้สักตัวนะครับ ตะไลเลยนะครับ โชะ โชะ อุ้ย อะไรเนี่ย โบโบจินี่ นะครับ ตอนนี้เราก็จะใช้หมอผีนะครับ พิสูจน์นะครับ เกลือ ตายไปแล้วอีกตัวนะครับ อ้อ เบอร์สิบสองตายนะครับ จุบ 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 ตุบ ตุบ นะครับ ผมรับประกันว่าเบอร์สามนี่แน่ๆเลยนะฮะ เผาเลย เกลือ ตายแล้วอีกตัวหนึ่งนะครับ ผีนะครับ แล้วเรามาดูกันต่อนะครับ ผมไม่รับประกันนะครับ ว่าไอ้เบอร์นี้เป็นผีหรือเปล่านะครับ ผมก็จะใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาพวกนี้ใส่เข้าไปดังเดิมนะฮะ เป็นวิธีเกมใช้ความคิดง่ายๆครับ ปัญหาคือนี่นะครับ เข้าไป หมอผีพิสูจน์นะครับ บ้านนี้ มีนะครับ เกลือ ตายไปแล้วนะครับ อ้าว หมายเลขหนึ่งตายนะครับ แปลว่าไม่เลขหกก็เลขสิบเอ็ดนะครับ งั้นลองเผาเบอร์หกดูดิ เอาเผาเบอร์หกสิครับ เกลืออ้าวเผลอไปเผาคนซะอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเบอร์สิบเอ็ดน่าจะเป็นผีนะครับ ตายแล้ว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 เบอร์สิบเอ็ดเผาได้ไหม เผาได้ไหมอ้าวไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ พลาดแล้วนะฮะชีวิตยังเหลือบานนะฮะ ไม่รับประกันจริงๆนะครับ ผมเผาได้ยังไงเผาได้แต่ผีนะครับ โชะปุ๊บ ปึ๊บนี่นะครับเออนะครับ อ่ะเบอร์สิบตายแปลว่าเบอร์สิบไม่ได้เป็นผีนะครับ เบอร์สิบเอ็ดนี่แหละ โชะ เอาเลย นะครับ เบอร์สิบเอ็ดเป็นผีใช่ไหม ตายซะเอือกนะครับเรียบร้อยไปแล้วอีกตัวนะครับเดช หมอผีนะครับ หมอผีเราเพื่อความปลอดภัยใส่ไว้ตัวเดียวนะครับ อันนี้เอาไว้บ้านละตัวนะครับสิบสาม เอาไว้บ้านละตัวทำไมนะครับ มันเป็นขั้นตอนการคิดนะครับ Twilight เชื่อ ลองพิสูจน์บ้านนี้กัน อ้าวไม่มีผีนะครับ ทางนั้นก็แปลว่าบ้านนี้อ้าวละลายแล้ว โอเคสี่กับสิบสี่นะครับ อันนี้มีเก้ากับห้านะครับ โอเคนะครับมันไม่มีผีนะครับเกลือนะครับ อ้าวเบอร์ห้า today นะฮะ โอ้โหนะครับ ห้ามพลาดนะครับถ้าพลาดปุ๊บตายนะครับเบอร์เก้าเผาชนะนะครับเย่วินนะครับตอนนี้นะครับแหมขนาดพลาดไปทั้งสองรอบนะครับเรายังชนะในด่าน normal ได้นะครับ มา เราชนะด่าน normal กันแล้วนะครับ เมนูนะครับเราจะไปเริ่มด่าน hard กันเลยนะครับ โชะปุ๊บนะฮะ เหมือนเดิมครับทีนี้เราจะจับเข้าไป จับเข้าไป จับเข้าไปทีนี้ยัดให้เต็มครับ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หกนะครับที่เหลือเก็บไว้ครับตึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บปุ๊บนะฮะย่า เรามาลุ้นกันนะครับลองเทียบบ้านหลังแรกดูอ้าวเกลือ ตายอีกตัวนะครับ อ้าวเบอร์หกตายนะครับ เอ้ย นะฮะตัวไหนเป็นผีกันแน่ ตัวไหนเป็นผีกันแน่วะ นะครับตอนนี้เราจะ ลองเอาเบอร์หนึ่งมาเผาดูนะครับ เกลืออ้าวเฮ้ยผมเดาถูกเว้ย ดีนะฮะ เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมนะฮะ ค่อยๆเคลียร์ไปทีละตัวนะครับ เอาพวกนี้ใส่เข้าไปนะครับ อ่ะ ฮึบอุ้ย ใส่เข้าไปสิครับอ้าวออกมาอีก <laughs> นะครับ วิธีการนะครับเอาตุ๊กตาไม้ใส่เข้าไปดังเดิมนะครับ อึ๊บอ๋ออึ๊บ อึ๊บ อ๋อเฮ้ย ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะครับโอเค ทีนี้เรามาลองพิสูจน์บ้านนี้กันโอเคเกลือ อ้าวตาย สะงั้นนะครับอ้าว โอเค ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งแล้ววะ นะครับ บุคคลผู้ต้องสงสัยเผาเลยชึบอ้าวเฮ้ย ไม่เบอร์สองก็เบอร์ไหนวะเกลืออ้าวเผาคนอีกแล้วนะครับ อีกแล้วจริงๆนะครับ อ่ะ ทีนี้จะใส่ ไอ้ตัวนี้เข้าไปนะฮะ เอ้า อึบจะ อึบจะ อึบ อ่ะ ชึบ ไม่ต้องกลัวนะครับ อึบจะนะครับเข้าไปทวายไลท์ หมอผีกด นะครับเกลือ ตายเลยนะครับ ตัวเจ็ดตายนะครับแปลว่าสิบเอ็ดนี่แหละครับเป็นผีนะครับ นี่ไงครับวิธีการเล่นง่ายๆใช่ไหมครับ เอานะครับเอาละครับเอาละครับเผาเลยครับเออนะครับเหลือผีแค่ตัวเดียวแล้วนะครับ เดี๋ยวก่อนนะอึบเจอ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ อ่ะเอาตัวนี้ไปอยู่กับหมอผีนะครับ <laughs> ความจริงหมอผีก็ตายได้นะครับจึบ นะครับ อึบอ่ะ อ่ะ เฮ้ยเข้าไปสิโอ้นะฮะ ฮึบ พิสูจน์ดูโช อ้าวไม่เป็นผีนะครับแปลว่าต้องบ้านนี้แน่ เกลืออ้าวยุ่งแล้ว ซีดเลย ซีดแล้วไงซีดแล้วไง ซีดแล้วไง ชุบชุบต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 ุบนะครับเบอร์สี่ชัวร์ เกลืออ้าวเผาคนอีกแล้วนะครับ ยุ่งแล้วสิเนี่ยงานนี้ โอ้แย่ละ แย่แล้วสิ เอาใส่ไว้ อันนี้ไม่มีผีแน่ครับจุบ จุบนะครับ อึบ อ่ะ เยอะ นะครับ เราต้องสู้ครับผีแค่ตัวเดียวเท่านั้นอึบอ้าวแซดแซดแซดนะครับอีกแล้วนะครับยุ่งแล้ว เวรกรรม จริงๆนะฮะ อ่ะตายแล้ว เลขสามนะครับ เลขสามเดี้ยงนะครับ ไปไปสิเออเอออันนี้ไม่ใช่ผีแน่ครับอันนี้ก็ไม่ใช่ผีครับ ไม่ไม่เลขห้าก็เลขเก้าแล้ววะ เผาเลย เกลืออุ้ยเฮ้ยเดาถูกไว้เย็ดนะครับ hard mode นะครับชนะอีกแล้วนะครับเย่ชนะอีกแล้วนะครับ ชนะแล้วนะครับปะ เรามาลุยกับด่าน Very Hard นะครับ ยากโคตรๆนั่นเองนะครับ อุ๊ แย่ละ โอ้โห ยากโคตรๆนะครับ ดูนะครับ ชุบ ปุ๊บ อึบ อ่ะ อ่ะ ฮึบอ่ะนะครับ ตอนนี้จะมีบ้านอยู่แค่เพียงสองหลังเท่านั้นนะครับ ตอนนี้มีบ้านอยู่แค่เพียงสองหลังเท่านั้นครับย่อนะครับ ลองตรวจบ้านหลังแรกดู โชะ อ้าวไหนแม่อ้าวเป็นไฟแดงแปลว่าเกลือนะครับ เรียบร้อย อ้าวหมายเลขสิบตาย นะครับ โอ้แย่แล้ว ตัวนี้แน่ๆ ไม่ตัวไหนก็ตัวนั้น อ้าว เผาคนนะครับ ยุ่งแล้ว เผาคนไปแล้วนะครับ โอ้ย โอเคนะครับ ทีนี้เราจะแบ่งครึ่งต่อครึ่งนะครับ ใส่เข้าไป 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 ใส่เข้าไปอ่ะ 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 โอเคนะครับ โชะนะครับ มีอีกแล้วนะครับ เกลือ หกหกเหรอ หกตายหรือ สะถึงตึงตึง ผมว่าหมายเลขสองนะเนี่ย อันนี้คือต้องอาศัยการเดาพอสมควรนะครับ เอ้า มาสิ เอ้า โชะ เกลือเผาคนอีกแล้วนะครับ <laughs> ยุ่งแล้วฆ่าผีไม่ได้สักตัวเลย เผาทีไรได้แต่คนนะครับ โถ ตอนนี้นะครับ เราก็ ใช้วิธีการดั่งเดิมนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ รอบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะครับ ชีวิตเหลือชีวิตเดียวแล้วนะครับ บอกแล้วนะครับ นี่คือยากโคตรๆนะครับ เดาได้ลำบากมากนะครับ หนึ่ง สอง สาม คลิก ยุ่งแล้ว เกลือ อ้าว เฮ้ย ทำไมไปตายบ้านนั้นน่ะ โถ โชะ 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 ตัวนี้แน่ ไม่แน่ใจนะฮะ พลาดก็คือแพ้นะฮะ เออ อ้าว ถูกนะครับ แหม เยะ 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 นะครับ มันเต้นกันใหญ่เลยนะครับ เก้าตัวนะครับ อืม ใส่ไว้ในบ้านนี้สี่ นะครับ ส่วนตัวที่เหลือนะครับ ใส่ไว้ในบ้านนี้นะครับ ฮึบอ่ะ อ่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ครับเข้าไปนะครับ เกลือ ตายแล้วอีกตัวนะครับ โอเค นะฮะ เดาผิดไม่ได้เลยนะครับ นะฮะจุบสองหนึ่งจึง เลขสามเปล่าวะไม่รู้ เกลืออ้าวนะครับ เอาแล้วเอาแล้วนะครับ อืมเอาไงดีประตูอื่นบ้านอื่นเปิดไม่ได้นะฮะ เอาไงดีหกตัวนะฮะแบ่งบ้านละสามครับ แบ่งบ้านละสามนะครับ ฮึบ เอ้ยเจ็ดตัวนี่หว่านับผิดนะครับโอเคครับ ก็แบ่งกันอย่างนี้นะครับ เข้าไป เข้าไปในบ้าน เข้าไปในบ้านนะฮะ เข้าไปในบ้านนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับบ้านนี้จะมีไหม มีครับ เอื้อนะครับ หมายเลขเก้าตายนะครับ ฮึบฮึบฮึบ ตึบตึบ เลขห้าเปล่าวะ ถ้าใช่ก็ดีดิ เกลืออ้าว เฮ้ยมั่วถูกอีกแล้วนะครับ โอเคนะครับ very hard mode กับ ก็คือพูดง่ายๆคือ normal normal hard และก็ very hard ผมชนะนะครับเย่เว้นนะครับขนาดชีวิตเหลือแค่ชีวิตเดียวด้วยนะฮะพูดง่ายๆคือเฉือนชนะนั่นเองนะครับโอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์และ subscribe ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบายแวว